ข้องใจข้อนี้มากถ้าสมมุติว่าบนอะไรไว้แต่ยังไม่พร้อมจะแก้เป็นอะไรไหมคะไม่เป็นไร แล้วมึงก็เลิกบนบานศาลกล่าวได้แล้วไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตของมึงเลยมึงใช้ชีวิตให้มีความสุขมีใช้มึงใช้ชีวิตให้มีความสบาย ไม่ต้องไปกังวากังวลกับสิ่งใดมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตอะไรของมึงเลย ไม่ต้องไปแก้บนและต่อจากนี้ไม่ต้องบน ถ้าไฟดับน้ำตกหยุดเงินจะขาดสภาพคล่องไหมคะไม่ขาดจ้า เงินจะขาดสภาพคล่องก็ต่อเมื่อมึงเลิกขายของ ถ้ามึงขายของยังไงมึงก็ต้องมีสภาพคล่องทางการเงินไม่เกี่ยวกับน้ำตก ปัญญาอ่อน ถ้าน้ำตกมีผลต่อการเงิน แล้วคนในโลกนี้จะทำงานทำหอกอะไรล่ะก็เปิดน้ำตกกันไปให้หมดนะจบไปมึงไปอยู่นครนายกไป โน่นน้ำตก คนไม่เก็บที่นอนเป็นคนบาปไหมคะเป็นคนสกปรกซกมกขาดระเบียบวินัย สันดานไม่มีระเบียบวินัย สันดานสกปรกซกมก ผ้าไม่พับไม่เก็บที่นอนไม่ซักนอนหมอนเน่า นอนมุ้งเน่านอนที่นอนเน่านอนผ้าห่มเน่า ไม่บาป แต่สกปรก รู้สึกเหมือนตัวเองมีเซนส์ค่ะเวลาทำอะไรตาจะกระดิกข้างหนึ่งเหมือนบอกว่าไม่อยากให้ทำเปล่าจ้ามึงมีปัญหาที่เส้นประสาทตา มึงมีปัญหาที่เส้นสมองหรือเส้นประสาทตามึงเลยกระตุก ไม่ใช่ว่าตากระตุกเพราะเตือนมึงว่าไม่ควรทำอะไรแต่มันกำลังเตือนมึงว่ามึงควรไปหาหมอได้แล้ว มันเป็นสัญญาณเตือนว่ามึงนอนพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ใช่เตือนอะไรมึงเลยว่าควรทำไม่ควรทำตอนนี้มันเตือนให้มึงเข้าโรงพยาบาล ไปตรวจเส้นประสาททางสมองนี่คือสิ่งที่เตือนจริงๆมันเป็นอาการตากระตุก โอ้ย มีเซนส์ว่ะ ใช่เซนส์ว่ามึงต้องเข้าโรงพยาบาลได้แล้วอะนะ การวางชั้นรองเท้าไว้หน้าบ้านเป็นอะไรไหมคะเขาว่าไม่ดีไม่ดียังไงอะ วางชั้นรองเท้าหน้าบ้านถ้ามึงเก็บระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยก็วางได้มึงเอาที่มึงสะดวก มึงจะไปสนใจอะไรกับใครมันไม่มีผลไม่ไม่ดีคือไม่ดีอะไรอ่ะ มันเก็บง่ายไปเหรอหรือจะมีคนมาขโมยรองเท้ามึงไป บ้านมึงนะไม่ใช่วัด ที่จะมามีคนคอยขโมยรองเท้าเจ้าวาดอยู่เนี่ยมึงเป็นเจ้าวาดบ้านหรือเปล่าล่ะ <coughs> แนะนำวิธีลดความแค้นแม่ที่ทิ้งเราไปตั้งแต่คลอดหน่อยค่ะแล้วมึงจะไปแค้นเขาทำไม มึงก็เกิดมาแล้วไม่ใช่เหรอมึงก็มีชีวิตรอดปลอดภัยมาดีไม่ใช่เหรอเวลานั้นเขาอาจจะมีเหตุมีปัจจัยในการที่เลี้ยงดูมึงไม่ได้ก็ได้ มึงไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไม่ต้องไปคับแค้นไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทมาดร้าย มึงไม่อยากสนใจเขามึงก็ใช้ชีวิตของมึงต่อไปมึงไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาจะทำอะไรมาเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่เรื่องของมึง มึงมีหน้าที่ในการเกิดมาเมื่อเกิดมาตามวิบากกรรมของมึงนั่นคือผลของการกระทำในการใช้ชีวิตของมึงนั่นเรียกว่ากรรมเก่าในชีวิตมึงที่มึงต้องโดนทิ้ง มึงอาจจะเคยทำกรรมเก่าในการทิ้งลูกทิ้งผัวมึงมาก่อนก็ได้ในวันนี้มึงต้องมารับผลจากการกระทำ ไม่ต้องไปโกรธไปแค้น เออรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไปใช้ชีวิตของตัวเองไปไม่อยากใยดีมึงก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป ไม่ต้องไปกังวากังวล ไม่ต้องไปโกรธไปแค้นไม่ต้องไปโกรธเคือง ทำยังไงให้คนเก่ากลับมาคะเขาไม่บล็อกหนูแต่เขาอ่านแต่ไม่ตอบมึงจะให้เขากลับมาทำไมเขาไปจากมึงแล้ว เขาไม่รักมึงแล้วเขาเกลียดมึงแล้ว เขาไม่บล็อกมึงไม่ได้หมายความว่าเขาต้องยังอะไรอาวรณ์มึงอยู่ไม่เกี่ยวเขาอ่านแต่ไม่ตอบ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะกลับมา มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วเลิกคุยเลิกมโน เลิกเพ้อ เขาไปจากมึงแล้วจ้า กูว่าป่านนี้เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วที่มันเปิดอ่านอยู่เพราะแบตยังไม่หมด เขารำคาญมึงจะตายกูว่าป่านนี้เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปแล้วแต่มันเปิดหน้าจอมันไม่ได้ล็อก เขาเห็นข้อความมึงส่งมาเนี่ยเขาเปิดโทรศัพท์ทิ้งจังหวะจังหวะโบ๊ะบ้าไงเปิดเห็นมันเลยเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งจะตกใจไงตกใจหน้ามึงเนี่ย แล้วแบตมันยังไม่หมดไงมันก็เลยขึ้นลีดขึ้นอ่าน เดี๋ยวสักพักหนึ่งแบตหมดมึงส่งไปใหม่ก็ไม่เจอแล้วเพราะเขาเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปแล้ว มึงเลิกกันแล้วมึงจะมาหาวิธีทำให้เขากลับมายังไง ก็ในเมื่อมึงเลิกกันแล้วเขาไม่อยากได้มึงแล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงจะไปอาลัยอาวรณ์ให้ตัวเองไม่มีคุณค่าทำไม มึงเกิดมามีคุณค่าในตัวเอง มึงต้องรู้จักประมาณในคุณค่าของตนพ่อมึงแม่มึงให้มึงกำเนิดมา เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้ยารักษาโรคส่งเรียนหนังสือให้มีความฉลาดแต่ทำไมมึงโง่ หัดมีสติสัมปชัญญะทำตัวเองให้มีคุณค่าแบบนี้ไม่มีคุณค่าใครที่ไหนจะกลับมาหามึง มึงทำตัวน่าสงสารเขากลับมาเพราะความสงสาร มึงว่าเขารักมึงเหรอ มึงไปทำตัวน่าสงสารเขาเลยสงสารเวทนาสลดสังเวชในความน่าสงสารนั้นเขาเลยกลับมาหามึงมึงอยากได้แบบนี้เหรอ เขาไม่ได้รักมึงแต่เพราะเขาสงสารเวทนามึงสลดสังเวชสภาพมึงที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เกาะแข้งเกาะขาร้องไห้น้ำตาไหลเขาเลยกลับมา กลับมาเพื่ออะไรกลับมาเพื่อให้มึงดีขึ้นเขาจะได้ไม่รู้สึกผิด มึงจะเอาอย่างนี้เหรอ มึงเลิกสลดสังเวชในตัวเองเลิกต้นในการที่จะไปขวนขวายในการให้เขากลับมาหามึงเลิกใช้วิธีในเมื่อเขาไม่รักมึงมึงกลับมามีคุณค่าในตัวมึงเอง มึงกลับมามีสติสัมปชัญญะในตัวเองรักตัวเองให้มากอย่าเพ้อพบ ตั้งสติ ถ้ามึงมีสติ มึงแก้ไขสันดานตัวเองแก้การกระทำของตัวเองทำให้ตัวเองมีคุณค่าเดี๋ยวมันวันหนึ่งมันเห็นมึงว่ามึงเนี่ยดีขนาดไหนมันจะเสียดายมึงเอง นี่มึงเล่นทำตัวไม่มีคุณค่าไปร้องแร่แหกกระเชิง เขายิ่งไม่เห็นคุณค่าผู้ชายมึงจำไว้ มันอยากได้ของที่ทรงคุณค่าของที่คนต้องการเยอะๆเวลามึงไปมีคุณค่าแล้วคนต้องการมึงเยอะนั่นแหละมันจะเสียดายมึงที่สุดมึงจำไว้สันดานผู้ชายเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้ามันยังมีอะไรอาวรณ์อยู่เยื่อใยนิดหน่อยนะ มันจะมีอาการแบบนี้ มึงไปทำตัวเองให้ดีไปทำตัวเองให้สวยไปทำให้ตัวเองมีคุณค่า ถ้ามันไม่เห็นคุณค่ามึงเดี๋ยวคนที่ดีกว่ามันจะเห็นคุณค่ามึงเอง มันยากอะไรวะ มีสติ กลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบัน มีสติสัมปชัญญะ ผมติดเชื้อวัณโรคปอดคนรอบข้างแวดล้อมเขารังเกียจผมควรทำยังไงดีครับ เขาไม่ได้รังเกียจหรอกแต่มันเป็นโรคติดต่อ เขาก็ต้องกลัวว่าจะต้องติดต่อเป็นธรรมดามึงก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วย การที่มึงป่วยมึงจะเข้าใจแต่ตัวเองคนเดียวไม่ได้ก็ในเมื่อวัณโรคมันติดต่อได้การที่เขาแยกตัวออกจากมึงนะถูกต้องแล้วจะได้ไม่มีเชื้อโรคเนี่ยไปแพ้คนอื่นไปแพร่ให้คนอื่นได้มึงก็เก็บตัวเองให้ดีตั้งใจในการรักษาตัวเองให้ดี รีบเร่งในการกินยาให้ต่อเนื่องจนกว่าเชื้อวัณโรคเนี่ยที่มันลงปอดมันจะได้จบไปมึงกักตัวเองเก็บตัวเองไม่ใช่เอาไปเผยแพร่คนอื่นเขามึงอย่ามานั่งน้อยเนื้อต่ำใจแบบปัญญาอ่อนแบบนี้ มึงต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นเขาไม่ได้รังเกียจมึงเขารังเกียจโรคดังนั้นมึงอ่ะหายโรคเขาก็ยังรักมึงเหมือนเดิมเขาก็ยังคบมึงเหมือนเดิม แต่มันเป็นโรคติดต่อมึงจะก็ทำยังไงล่ะเป็นกูกูก็หนี ก็มันติดต่อแล้วทำไมกูต้องไปลำบากลำบนไปป่วยเป็นไข้เป็นโรคภัยไข้เจ็บร่วมกับมึงเหรอ มึงต้องมีสตินะเฮ้ยในเมื่อมึงเป็นโรคติดต่อมึงต้องกันตัวเองให้ดีไม่ใช่คนอื่นมากันให้มึงมึงต้องเข้าใจคนอื่นไม่ใช่เขารังเกียจมึงแต่เขารังเกียจโรค มึงต้องแยกให้เป็นรังเกียจโรคกับรังเกียจมึงมันคนละเรื่อง ถ้าเขารังเกียจมึงเขาต้องเกลียดมึงตั้งแต่แรกไม่ใช่มาเกลียดตอนมึงเป็นโรค เดี๋ยวมึงหายโรคเขาว่ากลับมาดีกับมึงตามปกติแต่เขาต้อง save ตัวเองไง มึงอย่าเอาสันดานตัวเองมาเป็นที่ตั้งสิ หัดมีสติสัมปชัญญะกลับไปรักษาตัวเองให้ดีกลับไปรักษาตัวเองให้หาย มีวิธีช่วยให้คนที่ทำบุญไม่ขึ้นกับคนอื่นได้ไหมครับผมช่วยใครสุดท้ายโดนมองไม่ดีโดนนินทากลับมา มีวิธีช่วยคนที่ทำบุญไม่ขึ้นกับคนอื่นได้ไหมครับ มึงจะหาวิธีช่วยทำไม มึงทำบุญไม่ต้องหวังผล ใครเป็นคนคิดวะทำบุญกับคนไม่ขึ้นเนี่ย หมอดูแล้วหนึ่งกูว่า เพราะกูคือหนึ่งในนั้นและกูเคยเห็นหมอดูหลายคนมากชอบพูดว่าอะไร เนี่ยเธอเป็นคนทำบุญแต่คนไม่ขึ้นนะมีวิบากกรรมมาเยอะมากเลย มึงเลิกใช้คำนี้กันได้แล้วว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น มึงทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะมึงทำบุญหวังผล กูถามว่าถ้ามึงทำบุญไม่หวังผลมึงจะสนใจไหมว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นใครจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนมึงจะไม่สนใจมึงทำหน้าที่ของมึงไปตามเหตุตามปัจจัยเขาจะดีกับมึงหรือไม่ดีกับมึงเป็นเรื่องของเขาเพราะหนึ่งทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้ามึงทำบุญหวังผลแสดงว่ามึงทำบุญด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจมึงหวังว่าวันนี้มึงให้เขาวันหน้าเขาจะให้มึงกลับคืนมาก็สมควรแล้วที่มึงทำบุญกับคนไม่ขึ้น ไม่ใช่ว่าเขานะกูว่ามึง เพราะเขานะไม่ผิดแต่คนที่ผิดคือมึง เพราะมึงไปทำบุญแต่หวังผลมึงไปให้เขาแต่อยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามึงน่ะเจตนาไม่บริสุทธิ์ อย่าไปเที่ยวพูดว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะเนี่ยมันสันดานชั่ว มึงทำบุญหวังเอาหน้ามึงทำบุญหวังผลมึงทำบุญอยากให้เขาตอบแทนกลับคืนมา มันไม่บริสุทธิ์ใจมึงมีเจตนาอื่นแอบแฝงแอบเล้นซ่อนเล้น อย่าทำสันดานแบบนี้นะจะให้คือให้เขาจะตอบแทนไม่ตอบแทนไม่ใช่เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเขามันเกี่ยวกับมึงถ้ามึงจะทำบุญหวังผลแล้วอยากให้เขาตอบแทนกลับคืนมามึงทำข้อตกลงกับเขาด้วยเฮ้ยวันนี้กูให้กระโถนมึงวันหน้าเวลากูเกิดทุกข์ร้อนขึ้นมามึงต้องให้อะไรตอบแทนกลับคืนมาด้วยนะ มึงบอกกับเขาแบบนี้เลยกูจะได้รู้ว่ากูจะรับหรือไม่รับ ถ้ามึงบอกว่าอ่ะกูให้กระโถนมึงแต่วันหน้าเวลากูขอความช่วยเหลือมึงต้องเอาความช่วยเหลือนี้ตอบแทนกลับคืนกูได้นะกูไม่รับเอาคืนไปกูไม่เอา เพราะวันหนึ่งกูไม่รู้ว่ามึงจะอยากได้อะไรจากกูกลับคืนวันนี้มึงเอากระโถน เหล็กมาให้กูวันหน้ามึงอาจจะได้กระโถนทองเหลืองจากกูก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะมึงอาจจะอยากได้ของที่มันเหนือกว่าที่มึงให้กูมาก็ได้ แล้ววันนั้นกูจะมีให้มึงเหรอไม่มีดังนั้นก่อนมึงจะให้ใครแล้วหวังผลที่มึงพูดว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะนะกูแนะนำนะวันหน้ามึงทำข้อตกลงกับเขาเลย วันนี้กูให้มึงยืมเงินวันหน้าวันหนึ่งที่กูเดือดร้อนมึงต้องให้กูยืมเงินด้วยนะวันนั้นกูจะวันนี้กูให้มึงยืมเงินหมื่นหนึ่งวันหน้าถ้ากูเดือดร้อนกูขอยืมเงินมึงหมื่นมึงมึงก็ต้องให้กูยืมนะในวันนั้นแม้มึงไม่มีมึงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาให้กูนะเพราะวันนี้กูช่วยมึงเอาไหมมึงคุยตกลงกับมันเลย ถ้ามึงคุยตกลงกับมันแล้วมันยอมรับมึงค่อยช่วยมัน แต่ถ้ามันบอกไม่เอา กูไม่รับโอเคตามนั้น มึงจะได้ไม่ต้องหวังผลไง สันดานพวกมึงนะทำบุญหวังผลกันทุกวันเนี่ยเลยมานั่งบ่นว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำบุญกับคนไม่ขึ้นเนี่ยสันดาน สันดานมากเลยมึงอยากช่วยใครอย่าหวังผล มึงจำไว้ถ้ามึงหวังผลวันหนึ่งมึงผิดหวังแน่ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ มึงอย่ามานั่งหวังเอาอะไรจากใครถ้ามึงหวังเอาอะไรจากใครมึงไม่ต้องให้ มึงไปให้ทำไม ถ้ามึงให้เรียกว่ามีเจตนาซ่อนเร้นมีเจตนาแอบแฝงในทางที่ไม่ดี นี่เรียกสันดานชั่วสันดานเลว ไม่ซื่อตรงต่อธรรมไม่ซื่อตรงต่อตนเองเพราะไปหวังผลเอาการข้างหน้านี่ใช้ไม่ได้นะกูบอกให้นะอย่าทำนะ ไล่สันดานพูดประเภทนี้เลิกพูดกันสักทีนะ ว่าทำบุญแต่คนไม่พูดทำบุญแต่คนไม่พูดเลิกพูดคำนี้สักที อีประเภททวงบุญคุณอีกประเภทหนึ่งนะเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากให้ ทวงบุญคุณเก่งเหลือเกิน มันเป็นอะไรกันอีประเภททวงบุญคุณเนี่ย มึงช่วยเขาแต่มึงไปทวงบุญคุณเขาสันดานมันชั่วหรือเปล่ามึงคิดดูเอา ไปทวงทำไมอ่ะ ในเมื่อมึงให้เขาอ่ะ แสดงว่ามึงให้ไม่ความไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ย โอ้ยใช้ไม่ได้